Good afternoon student ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ทีนี้จากครั้งที่แล้วนะคะ เราทำแบบฝึกหัด เราทำแบบฝึกหัดหน้าไหนไปเอ่ย เราทำแบบฝึกหัดหน้า หน้าที่ สิบเอ็ด ไปที่เกี่ยวกับห้องน้ำอ่าที่เกี่ยวกับห้องน้ำนะคะ in the bedroom bedroom ก็คือห้องน้ำนะคะ หรือว่าห้องอาบน้ำนั่นเอง ทีนี้เนี่ย ในตรงนี้เนี่ยเรารู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องน้ำไปแล้วนะคะ ทีนี้เราคุณครูจะไปเรื่องใหม่ คุณครูจะให้เราไปดูนะคะ ให้เราไปดูหนังสือหน้าที่ หนังสือหน้าที่ สิบเก้า ค่ะ หนังสือหน้าที่ สิบเก้า อ่า หนังสือหน้าที่ สิบเก้า คุณครูจะให้เรานะคะดูเกี่ยวกับเรื่อง writing นะคะ writing skill อ่า writing skill นะคะ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า เปิดหนังสือไปหรือยังคะ หนังสือหน้าที่ สิบเก้า ค่ะ สิบเก้า หนังสือหน้าที่ สิบเก้า นะคะ หนังสือหน้าที่ สิบเก้า อ๋อ เขียน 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 writing skill ก็คือการเขียนนะคะ ทีนี้คำว่า describing a picture describing a picture นะคะ describing a picture ก็คือ describing ก็คือ describing ก็คือลักษณะนะคะ ลักษณะ หรือการอธิบายลักษณะคนนั้นเขาเป็นอะไร เขาทำอะไรอยู่ อะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ ในนี้ก็คือให้ให้เราดูนะคะ ลักษณะหรือพฤติกรรมของในภาพนะคะ อ่า บุคคลในภาพว่ามีใครบ้างนะคะ อ่ะ เหมือนอันนี้เรามาทายกันเล่นๆดีกว่า ทายกันเล่นๆ เขาถามว่า how many people นะคะ how many people animal แล้วก็ tree เนี่ย
รู้ค่ะ
how many people animal แล้วก็ tree how many people people ก็คือคนนะคะ คน animal ก็คือสัตว์ tree ก็คือต้นไม้ อ่า นี่ people คน animal สัตว์ tree ก็คือต้นไม้ อ่า คน สัตว์ ต้นไม้ คนสัตว์ต้นไม้ ลองนับกันเล่นๆค่ะ ดูจากตรงนี้ค่ะ ดูจากตรงนี้ ลองนับกันเล่นๆ มี people กี่คน อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เจ็ดคน เจ็ดก็คือ seven seven นะคะ seven โอ้เป็นปากกาสี seven นะคะ เจ็ดคน เจ็ด P เจ็ด people ทีนี้ไหนลองดูสัตว์สิคะ สัตว์เราจะนับไปพร้อมกัน อ่ะ หนึ่ง สอง อ่า แสดงว่ามีแมวแค่สองตัวแค่นั้นเองค่ะ ก็จะเป็น two cats อ่า two cats อ่ะทีนี้มีเหลืออะไรอีก เขาถามหาต้นไม้ เอาที่มันเป็นต้นนะลูก เอาที่มันเป็นต้น อ่ะ เดี๋ยวเราลองเราจะมาลองนับกันดูว่ามีกี่ต้น ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้มีหนึ่ง มีสองนะคะ มีสองต้น มี มีต้น apple tree กับ cherry tree นะคะ สองต้นนะคะ อืม นี่ แบบนี้ โอเค โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูนี่คำถามข้างล่าง อันนี้จะเป็นในหนังสือนะคะ ให้เรา ให้เราจดลงไปแล้วก็เติมคำเข้าไปแบบคุณครูนะคะ อืม เหมือนแบบข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า How is the weather today? How is the weather today? ก็คือวันนี้เนี่ยอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในนี้ค่ะเขาก็เลยตอบว่า It is hot and sunny นะคะ hot ก็คือร้อนค่ะ sunny ก็คือแบบแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันคือมันกระดะอากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ก็แรงนะคะ พระอาทิตย์แรงสดใสอะไรประมาณนี้อ่ะเรามาดูตรงข้อสองซิเขาถามว่า How many people are there in the park นะคะก็คือ
ข้อนี้เอียงต้องเป็นคน
มี มีคนนะคะ กี่คนนะคะที่อยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ in the park นะคะ the park ก็คือสวนสาธารณะนะคะ หรือสวนสุขภาพ หรือสวนที่เราไปสามารถไปวิ่งเล่น หรือสวนที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ที่เขาแบบมีให้เราไปวิ่งเล่นนะคะ ทีนี้ they are นะคะ เรานับกันไปแล้วมีกี่คนนะ เรานับกันไปแล้วกี่คน ก็คือ เจ็ด คนนั่นเองนะคะ เจ็ด คน เราก็ตอบลงไปเลยค่ะว่า Seven นะคะ ตอบลงไปเลย seven seven in the park นะคะ เขียนลงไปด้วย in the park อ่า แบบนี้ อ่ะ ต่อไปดูข้อสามซิข้อสามเขาถามว่า what tree what tree are in this park นะคะ What tree are in this park ก็คือถามจำนวนของต้นไม้ จำนวนของต้นไม้เราเราเรานับไปหรือยังจำนวนของต้นไม้เมื่อกี้มีสองต้นนะคะจำนวนของต้นไม้มีสองต้นนะคะ เราก็จะเขียนแยกให้มันเลยว่ามันมีต้นอะไรบ้างอ่ะในนี้ดูซิเนี่ยมีต้น มีต้น Apple tree กับ Cherry tree นะคะ ให้เราเอาสองอันนี้ นี่สองอันนี้ค่ะลงมาเขียนเติมในช่องข้อที่สามนะคะ ให้เราเขียนไปว่าขอดูปากกา There are apple tree There are apple tree and and cherry cherry tree เอาเดี๋ยวนะคะเอา in this park อ่า แบบนี้ค่ะ ต่อไปดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เขาบอกว่า what are Jamie and Sam นะคะ doing อ่ะ เราต้องหา Jamie กับ Sam ก่อน Jamie กับ Sam อยู่ตรงไหนเอ่ย Jamie กับ Sam อยู่ตรงไหน นี่ไง เขาอยู่ตรงนี้ไงคะ เตะฟุตบอลอยู่นี่ไง นี่ Jamie กับ Sam นะคะ what what นะคะ what are Jamie and Sam doing doing แปลว่ากำลังทำอะไรอยู่ อ่า เราก็ต้องตอบไปเลยค่ะ ชัดเจนขนาดนี้ เจมี่กับแซมกำลังทำอะไรเนี่ย กำลังเตะฟุตบอล กำลังเตะฟุตบอลนะคะ เตะฟุตบอล แล้วก็ตอบลงไปเลยว่าเขากำลังทำอะไร Jamie and Sam are are play playing เห็นไหม
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
are playing football
ครูคะครูคะหนูมาค่ะหนูมาเล่นฟิวเตอร์
Are Playing football. อ่ะ โอเค ข้อ สี่ เรียบร้อยค่ะ Jamie and Sam นะคะ are playing football. ต่อไปค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ Where is Tom? What is he doing? Where is Tom? What is he doing? อ่ะ เรามาหาซิทอมอยู่ตรงไหน โอ้ เราเจอทอมแล้ว เราเจอทอมแล้ว ทอมอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไงทอม อ่า ทอมอยู่ตรงนี้นะคะ ทอมอยู่ตรงนี้ ทอมทำอะไรเนี่ย ถ้าเราจำได้เวลาที่ อ่า ที่คุณครูให้ทำเป็น present continuous tense ค่ะ เจอบ่อยมาก กำลัง swimming ค่ะ อ่า กำลัง swimming นั่นเอง ถ้างั้นเราก็ตอบไปเลยค่ะว่า Tom is Tom is อ๋อ in the pond pond คือสระว่ายน้ำนะคะ He is swimming อ่า อย่าลืมเติม m อีกหนึ่งตัวก่อนเติม ing นะคะ แบบนี้เลย อ่า Tom is in the pond. He is swimming. อ่า แบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อไปดูข้อ หก ข้อสุดท้าย Where is Mom? What is she doing? อ่า Where is Mom? What is she doing? ดูซิคุณแม่อยู่ไหน คุณแม่อยู่ไหน คุณครู คุณครูเจอคุณแม่แล้วนะ คุณแม่อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณแม่อยู่นี่ไงกับเบบี คุณแม่อยู่กับเบบี อ่า พอเราเจอคุณแม่อยู่กับเบบีแล้วเราจะต้องตอบว่าอย่างไรดี อ่า เราต้องตอบว่าค่ะ Mom is under the โอ้ ใกล้กันเกินไป แป๊บนึงนะคะ The apple tree อ่า อยู่ใต้ อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ กำลังทำอะไรเนี่ย She is sitting อ๋อ เดี๋ยวกลัวเห็นไม่ชัด เอาใหม่ เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่นะคะ She is sitting On a mat โอเค เขาถามว่าคุณแม่อยู่ที่ไหน แล้วคุณแม่กำลังทำอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เลยตอบไปว่าคุณแม่นะคะอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ under the apple tree แล้วแม่ทำอะไรอยู่ she is sitting on the mat นะคะ ก็คือนั่งอยู่ นั่งอยู่บนเสื่อหรือสาดหรือพรมอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ ในหกข้อนี้นะคะ ให้เราเขียน เขียนแยกเป็นข้อนะคะ ลงในสมุดนะ คุณครูเฉลยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราเขียนแบบนี้ลงไป เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดู จากข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ถ้า ถ้าใครมีหนังสือนะคะ ก็เขียน เขียนเลยแบบนี้ อ่ะ how is the weather อ๋อ ลืมเรื่องสำคัญค่ะ วันที่ อย่าลืมนะคะ งาน ทำงานทุกครั้งอย่าลืมเขียนวันที่นะลูก วันนี้วันที่สิบแปด สิบแปด วันที่สิบแปด อ่ะ เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายดี อืม โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป สิบแปด weather อ่า ตรงนี้ อ่ะ weather today นะคะ เขียนแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็เขียนตอบค่ะ เขียนตอบลงข้างล่างตรงนี้ค่ะ It is hot อ๋อ แป๊บนึงนะคะ hot and sun sunny อ่ะ เห็นไหมคะ ให้เรานะคะ เอาทั้งหมด หก ข้อเมื่อกี้ค่ะ อ่ะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ให้กลับ ให้กลับไป เอ่อ ดูคลิปนะคะ แล้วก็ทำไปทีละข้อก็ได้ โอเคไหมคะ ก็ให้เราทำแบบนี้นะคะ ไปจนถึงข้อที่หก ให้เราเขียนคำถาม แล้วก็เขียนคำตอบลงไปนะคะ แล้วก็ขีด เอาปากกาแดงนะคะ ขีดเส้นใต้ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูปรับ ปรับสีปากกาให้มันชัดเจนกว่านี้ว่า เออ ตรงไหนมันควรเป็นสีอะไรนะคะ อืม นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ตัวที่เป็น ตัวที่เราเติมเข้าไปค่ะ เนี่ย เหมือนเราเติมคำว่า hot and sunny เข้าไป อืม แบบนี้ค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกข้อ อ่า แบบนี้ให้เรียบร้อยทุกข้อค่ะ แบบนี้ไปจนถึงข้อที่หกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายส่งมาให้คุณครูค่ะ หรือให้ผู้ปกครองส่งมาให้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะได้เช็คงานให้สำหรับงานของคาบเรียนในวันนี้นะคะ ถ้าคาบนี้โอเคแล้วนะคะ ให้พวกเราไปทำงานนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สำหรับคาบนี้ See you again next time ค่ะ บ๊ายบาย